สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ความรัก ในช่วงเดือนสิงหาคม ปี 2566 สำหรับชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะ Three of Cups Five of Swords Three of Swords The World Five of Cups Eight of Cups Nine of Swords The Wheel Page of Cups แล้วก็สุดท้าย Queen of Cups นะคะ ค่ะ สำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะ ช่วงนี้เหมือนมีการโยกย้าย มีการปรับ เปลี่ยน มีการทำให้ในเรื่องของการงานมันเกิดสภาพคล่องขึ้นมาก จากแต่เดิมที่ผ่านมานะคะ บางทีชาวลัคนาราศีมีนเหมือน บางคน อาจจะ มีการ ปรับ มีการสู้ หมายความว่าในเรื่องของงานก็คือเป็นการแบบลุยงานเต็มที่นะคะ ช่วงนี้เป็นการลุยงานเต็มที่สู้ฝ่าฟันนะคะ อุปสรรคเหมือนมันเป็นการต่อสู้ในเรื่องของการงานเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ เพื่อที่จะให้ได้ในเรื่องของเป้าหมาย ให้ได้ในเรื่องของตำแหน่ง นะคะ จะเน้นไปในเรื่องของคนที่มีตำแหน่ง มีหน้าที่การงาน มียศ มันเหมือนแบบต้องออกรบ ต้องสู้ด้วยตัวคุณอะ หวังพึ่งพาใครช่วงนี้ไม่ได้นะคะ ชาวมีนนะ เหมือนคุณต้องสู้ด้วยตัวเองนะคะ หรือคนที่ทำงานบริษัท หน่วยงานองค์กรต่างๆ หรือเจ้าของธุรกิจ เหมือนช่วงนี้ต้องปรับ ต้องมีแผนสำรองในเรื่องของการงาน มีการยกย้าย มีการถ่ายเทถ่ายโอนสินค้าหรืออะไรบางอย่างก็ได้ในเรื่องของการงาน ทำให้มันเกิดสภาพคล่องขึ้นนะคะ ถ้าปรับถ้าเปลี่ยนแล้วจะดี ถ้าสู้ถ้าลุยแล้วก็จะดีเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีมีน ที่ผ่านมาเหมือนคุณได้รับโอกาส เหมือนมันเป็นในเรื่องของ ความสำเร็จในอีกระดับหนึ่งนั่นแหละที่ชาวราศีมีนได้ แต่ว่าตัวคุณคุณก็ยังคิดแบบ มันยังบางทีคุณอาจจะ กังวล มีบางเรื่องที่มันกังวลที่มันยังเคลียร์ไม่จบแต่เรื่องอื่นๆมันก็อาจจะมีดีบ้างแต่ อาจจะเป็นส่วนน้อยที่คุณยังกังวลที่คุณยังเครียดเหมือนว่ายังเคลียร์ไม่จบในเรื่องของการงานหรืองานตรงเนี้ยเหมือนกับว่ามันติดขัดอะไรบางอย่างแบบเนิ่นนานเหลือเกินนะคะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เหมือนมันเรื้อรังอะในเรื่องของการงาน ไม่สามารถที่จะแก้ได้ค่อยๆแก้ไปนะคะเพราะว่ามันหมายถึงว่าความสำเร็จเหมือนคุณต้องลุยเหมือนคุณต้องสู้ถึงได้บอกไปว่าคุณจะไหว้วานใครหรือใช้ลูกน้องหรือใช้คนอื่นน่ะ ทำแทนแบบเนี้ยมันไม่ได้มันไม่ผ่านเพราะฉะนั้นตัวคุณต้องลุยด้วยตัวคุณเองนะคะในเรื่องของการงานถึงจะประสบผลสำเร็จแล้วมันเหมือนมันเป็นการโยกเป็นการปรับเป็นการเปลี่ยนก็ได้ในช่วงเนี้ยการงานของคุณ ดูเหมือนรู้สึกว่าหยุดนิ่งไม่ได้นะคะหยุดนิ่งไม่ได้เลยนะคะต้องมีการ ปรับมีการเปลี่ยนมีการวางแผนใหม่มีการปรับเปลี่ยนแผนใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะ ตั้งรับ เพื่อที่จะสู้เพื่อที่จะ เป็นคล้ายๆกับว่างานที่มันไม่ซ้ำใครนะคะถ้าออกแบบมาแล้วมันไปซ้ำแบบคนอื่นหรืองานแบบ ที่มัน ไม่ใช่เชิงแบบไม่ใช่แนวแบบพัฒนาจินตนาการอะไรประมาณเนี้ยมันจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะคะต้องเป็นงานที่แบบไอเดียที่แบบแตกต่างนะคะแล้วก็ ถ้าคนที่ทำงานในหน่วยงานในบริษัทก็คือต้องสู้นะคะต้องใช้แรงสู้แล้วก็ใช้ไหวพริบ ปฏิภาณของคุณนั่นแหละนะคะถึงจะสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันดีมันรอคุณอยู่เพียงแต่ว่าชาวลัคนาราศีมีนบางทีบางคนอาจจะตั้งเป้าในเรื่องของการงานไว้สูงเกินไปหรือทำแล้วแต่มันยังไม่สุดใจแต่ว่าถามว่าทำถูกไหมทำถูกวิธีไหมถูกต้อง ทำถูกใจเจ้านายไหมก็ได้นะคะทำงานแล้วมัน เพื่อนร่วมงานเห็นด้วยไหมก็ได้แต่เหมือนมันเหมือนกับว่ามันยังไม่ถูกใจคุณอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่า คนรอบๆตัวหรือใครดูๆมันก็ได้อยู่มันก็ผ่านอยู่ นะคะในเรื่องของการงาน หรืออาจจะเกี่ยวกับใครบางคนก็ได้เหมือนคนที่มีตำแหน่งมียศมีหน้าที่การงานบางคนเขาเดินทางมาหรือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คอยขัดก็ได้นะคะซึ่งคุณจะต้องพบนะคุณจะต้องเจอชาวลัคนาราศีมีนเหมือนคุณได้พบได้เจอคนเนี้ยเขาเป็นคนที่เคร่งครัดเจ้าระเบียบแล้วก็ เป็นคนที่ดูแบบมีรสนิยมมีมาตรฐานมีเกณฑ์ในการตัดสินใจถ้าเขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบแต่ถ้าให้เขาได้สนับสนุนช่วยเหลือเขาก็เต็มที่นะคะคนนี้เขาเดินทางมาเหมือนกับเขาเป็นคนที่ มาตัดสินน่ะ มาตัดสินในเรื่องของการงานของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเหมือนมันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ดูวิวนะคะ เป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่คุณจะต้องพบ ที่คุณจะต้องเจอนะคะ หรือถ้ามองในแง่ดี เขาอาจจะมาช่วยคุณก็ได้ มาช่วยคุณเคลียร์ปัญหาในเรื่องของงานที่มันไม่เสร็จไม่แล้วสักทีอะไรประมาณนั้นนะคะ มันเหมือนมันเป็นโชคโอกาสก็ได้ ถ้ามองในมุมดี แต่ถ้ามันไม่ดีตรงข้ามกันก็คือเขาอาจจะ เป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่เจ้าระเบียบจู้จี้นิดนึง เหมือนเขาคอย เตือนก็ได้ แต่จริงๆแล้วเหมือนกับเขาจะจู้จี้ในเรื่องของการงานของคุณมากเกินไปก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ลึกๆแล้วตัวคุณต้องการในเรื่องของความมั่นคง อยากได้โอกาสเหมือนชาว ลัคนาราศีมีนคุณจะรอในเรื่องโอกาสเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอยู่ก็ได้ บางคนรอจังหวะรอเวลานะคะ พอได้เข้ามาปุ๊บแล้วสิ่งดีๆมันจะตามเข้ามา เห็นมีผู้หญิงเข้ามาช่วยนะ Queen of Cup นะคะ เป็นคนที่ ดูแล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย เขาเป็นผู้หญิงที่เป็นเหมือนกุลสตรีอะค่ะ เป็นผู้หญิงเรียบร้อย ผู้หญิงสวย ผู้หญิงหวานๆ แต่คนนี้เขาเป็นคนฉลาด และเขาก็เป็นคนที่มีไหวพริบดี เขาเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคน ที่สำคัญเขาจะมาช่วยคุณด้วยก็ได้ ในเรื่องของการงาน เขาอาจจะนำโอกาส นำข่าวดี นำสิ่งดีๆ ชี้แนะแนวทางให้กับ ชาวลัคนาราศีมีน ได้เห็นได้เกิดไอเดียใหม่ๆก็ได้ ในสิ่งที่คุณกำลังเริ่มปรับเริ่มเปลี่ยนยกย้าย ลองไปขอความคิดเห็นขอความชี้แนะจากผู้หญิงคนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้านายคุณในที่ทำงาน หรือเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณนั่นแหละนะคะ เป็นคนที่ดูมั่นคงในความรู้สึก เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่สวย ดูมีเสน่ห์เพียบพร้อม หรือเป็นคนที่อายุเยอะมากกว่าคุณก็ได้นะคะ ซึ่งเขามีแต่ ความรู้สึกที่แบบที่ดี คนนี้จริงใจ คนนี้คบได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ ในเรื่องของการงานนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อีกนะ ว่าอยากจะบอกอะไรในเรื่องของการงานสำหรับชาวลัคนาราศีมีนบ้างไหม ขอแนะนำมาเลยนะคะ King of Cup สัมพันธ์กันมากกับใบสุดท้าย ตัวนี้เป็น Queen of Cup พอถามไพ่ปุ๊บไพ่ก็ยังออกมา King of Cup มีผู้ชายด้วยนะคะ เป็นคนที่อายุหน้าที่การงานตำแหน่งหรือเป็นหัวหน้างานของคุณก็ได้ คนนี้เขาจะมาช่วยเหลือคุณ หรือคุณไปขอคำแนะนำปรึกษากับเขาก็ได้เหมือนกัน เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอยู่ใกล้แล้วมีความสุข คนนี้เป็นคนที่แบบ ไม่เล่ห์เหลี่ยมอ่ะแต่เป็นคนที่มีภูมิฐานแล้วก็ไหวพริบทันคนนะคะเขาจะนำข่าวดีหรือโอกาสดีๆในเรื่องของการงานมาให้กับชาวลัคนาราศีมีนก็ได้นะคะงานเข้ามาเยอะนะงานเข้ามาเยอะแล้วชาวลัคนาราศีมีนเองตัวคุณจะสามารถทำงานนั้นอย่างได้แล้วก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยความช่วยเหลือจากบุคคลที่ได้กล่าวไปหรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของถ้าคนที่ ชาวมีนถ้าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจห้างหุ้นส่วนใหญ่ๆที่มีลูกน้องคุณอาจจะเจอลูกน้องที่ดีก็ได้ได้มือขวาก็ได้นะคะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่สู้งานเป็นคนที่สามารถที่จะเนี่ยเข้าไปพร้อมๆกับคุณเลยนะคะไม้เท้าทั้งคู่ เหมือนเขาเป็นมือขวาคุณแล้วเขาก็ช่วยคุณอย่างเต็มที่ด้วยพลังกายพลังใจคิดไกลมองการไกลเหมือนเขาเป็นมือขวาคุณ แค่มองตาก็รู้ใจประมาณนั้นในเรื่องของการงานไม่ต้องพูดอะไรเยอะเหมือนคนแบบเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะคะในการทำงานแล้วเขาเหมือนเขา ที่บอกไปแหละเขาเป็นเหมือนมือขวาคุณได้เลยนะคะไม่ต้องพูดเยอะคนนี้สู้สุดใจนะคะหรืออาจจะเป็นบอดี้การ์ดเป็นเพื่อนเป็นใครก็ได้ที่คุณสนิทที่คุณไว้ใจนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานดีนะคะในช่วงเดือนสิงหาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเหมือนมันเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ซึ่งได้จากคนนี้ด้วยเข้ามาช่วยคุณนะคะ เข้ามาช่วยคุณถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งทีเดียวไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนหวานแต่เป็นผู้หญิงที่เก่งสู้ลุยเป็นสาวมั่นถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ลุยงานอ่ะ เป็นบอดี้การ์ดของคุณได้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้ ดูเหมือนว่าอาจจะต้องแบบประหยัดอาจจะต้องแบบใช้จ่ายแบบต้องคิดให้ละเอียดให้ถี่ถ้วนนิดนึงเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะอย่าใจร้อนอย่าใจง่ายอย่าใจขี้สงสารคนมากเกินไปนะคะถ้าทำไปเยอะให้คนเยอะบริจาคคนเยอะ สุดท้ายแล้วตัวคุณจะเจ็บตัวเนาะเพราะความสงสารขี้น้อยใจใจอ่อนใจง่ายก็ได้นะคะช่วงนี้ก็พยายามเก็บไว้ก่อนหรือมีในเรื่องของการเงินเหมือนกับจะไปลงทุนหรือเริ่มต้นอะไรเหมือนช่วงนี้มันยังเงียบอยู่นะคะดูจากหน้าไพ่โดยรวมแล้วเหมือนการเงินมันไม่โผล่มาสักใบเลยมันเหมือนมันแบบมันต้องนิ่งก่อนถ้าได้มารายรับเข้ามาก็เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปลงทุนหรือขยับขยายกิจการโครงการใดๆทั้งสิ้นเนาะในเรื่องของการเงิน บางทีคุณอาจจะ เหมือนกับว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่แล้วเข้ามาคุณไม่ถนัดอย่างเงี้ยอย่าพึ่งนะคะเอาจนคุณแน่ใจแล้วคุณคิดว่า คุณทำได้คุณถนัดคุณชอบหรือขยับขยายสาขากิจการก็ต้องดู ลูกน้องดูบริวารของคุณว่าเขาทุ่มเทกับสิ่งที่คุณได้ทำได้สร้างหรือเปล่านะคะบางทีถามว่าคุณทำได้ไหม คุณก็ทำได้คุณก็สร้างได้คุณก็ขยับขยายได้แต่ว่าในช่วงในจังหวะเนี้ยเหมือนกับว่า องค์ประกอบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือบริวารของคุณเหมือนกับว่า เขายังไม่พร้อม เขายังไม่เต็มที่ที่จะหนุนคุณอะไรประมาณนั้นนะคะ ในเรื่องของการเงิน ก็เลย เก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ใช้จ่ายอย่างแบบ คิดก่อน อันไหนสำคัญก็ทำไปก่อนนะคะ อันไหนยังเป็นตัวสำรอง เป็นตัวที่2ก็ค่อยๆคิดวางแผนว่าจะทำยังไง ไม่เห็นมีการลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่มี มีแต่ในเรื่องของ การงานที่พูดไป ส่วนการเงินเหมือนมันยังนิ่งอยู่อะ เดี๋ยวถามไพ่เพิ่มเติมให้นะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินอยากจะบอกอะไรแนะนำชาว ลัคนาราศีมีนเพิ่มไหมคะ สำหรับในเรื่องของการเงิน Nine of Cups Eight of Cups สุดท้าย Ten of Pentacles พอถามเรื่องเงินมา10เหรียญเลยนะคะ เงินมาเต็ม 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 คุณจะได้รับโอกาส ได้รับข่าวดี ความโชคดี แล้วก็สิ่งที่เหมือนกับว่าคุณวางแผนไว้ว่าอยากจะทำในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณได้คิด อยากจะทำ อยากจะ สร้าง อยากจะเสริม ประมาณเนี้ย ถ้าจะน่าจะเป็นงานถ้าทำแบบถนัดแล้วไม่ต้องแบบใช้ลูกน้องเยอะๆ น่าจะเป็นงานเกี่ยวกับพวก ออนไลน์นะคะ พวกงานที่เกี่ยวกับโลกโซเชียลอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่ต้องใช้ลูกน้องเยอะ ขอแค่มีความสามารถแล้วก็เปิดสร้างเพจสร้างอะไรไปเลย น่าจะเป็นประมาณเนี้ย แล้วมันจะทำให้ แล้วคุณทำด้วยความรักด้วย ความรักสิ่งที่คุณชอบ มันเหมือนกับว่าคุณมีความสุข คุณมีความสุขกับงานที่ทำ พอคุณมีความสุขกับงานที่ทำปุ๊บ มันส่งผลมาในเรื่องของการเงิน การเงินจะไหลเข้ามาทุกๆช่องทางที่คุณทำนะคะ ส่วนมากน่าจะเป็นงานออนไลน์มากกว่านะคะ งานที่เกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยีก็ได้ ที่มันทันสมัย ที่มันทันสมัยล้ำสมัยหน่อย จะเหมาะกับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คุณจะมีโอกาสเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะเนี่ย Eight of Cups มันเป็นโอกาส มันเป็นข่าวดี เหมือนมีใครบางคนหยิบยื่นเข้ามา มันเป็นจังหวะที่เหมาะสมนะคะ แล้วคุณจะได้ในเรื่องของการเงิน แต่มันจะผ่านจากในเรื่องของการงานมาก่อน แล้วก็โอกาสที่เขาเสนอให้ที่เขานำมา แล้วการเงินของคุณจะดูมั่นคงขึ้น มั่งคั่งขึ้นนะคะ 10 เหรียญหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง มั่งมีในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าคนพื้นฐานดวงที่แบบมีอยู่แล้วนะคะ ทำดีอยู่แล้ว มันก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าพื้นฐานดวงของคนที่แบบยังขัดสนยังติดอยู่ เพราะฉะนั้นการเงินช่วงนี้นะคะ มันก็จะดูคล่องขึ้นนะคะ แปลว่าช่วงนี้การเงินของชาวลัคนาราศีมีนจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นไปตามลำดับดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคนพื้นฐานดวงที่แบบดีอยู่แล้วนะคะ เหมือนคุณจะได้รับ ในเรื่องของ ทุนหรือว่ามีคนที่มา มาร่วมหุ้นประมาณนั้น มีคนมาลงทุนเพิ่มกับคุณ มันจะช่วยต่อยอดธุรกิจของคุณให้มันดูมั่นคง แล้วก็เจริญเติบโตต่อไปในภายภาคหน้านะคะ ในเรื่องของการเงินนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ต่อไป ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักไพ่มาเลยนะ รักสามเศร้า รักซ้อนซ่อนแอบนะคะ เป็นความรักที่มันทุกข์ที่มันเสียใจ ธรรมดาค่ะ มันเป็นวัฏจักร มันเป็นชีวิตของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องพบเจอที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะคะ เป็นความรู้สึกที่มันเศร้าที่มันแอบที่มันซ่อน บางทีนะ ชาวลัคนาราศีมีน สิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำและคุณสู้และคุณให้คนรักให้สุดใจ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี เพราะคุณคิดว่าการได้มอบ ความสุข การได้มีอะไรที่มันสำคัญ หรือว่าสิ่งที่คุณคิดว่า มันดี คุณก็อยากให้คนรักได้ จนลืม จนให้เขาแบบ ให้เขาจนเคยชิน เพราะเขาเคยชินกับการได้เป็นฝ่ายรับอย่างเดียว มันก็เลย เหมือนกับว่ามันชินน่ะ มันกลายเป็นความชินชา มันก็เลยไม่รู้สึกแบบแฮปปี้หรือตื่นเต้นอะไรมากมาย เพราะคุณทำให้เขาเคยตัวจนเขาชินกับความรักที่คุณมีให้นะคะ น้อยใจ ชาวมีน เสียใจ เป็นความนอยมากกว่านะคะ เป็นความเหนื่อย เป็นความน้อยใจ เพราะคุณทำให้เขาจนชินไง เขาก็เลย ไม่ค่อยที่จะ คิดละเอียดรอบคอบกับคุณมากสักเท่าไหร่ มันเป็นความเคยชิน ได้จนเคยชิน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ทำให้เขา วันนั้นแหละคุณจะรู้ว่าเขา ก็เครียด ว่าเขาก็แอบ ถ้าวันไหนชาวลัคนาราศีมีน คุณลองหลบลองหนีลองหายหน้าไปจากเขาสัก1อาทิตย์สัก1เดือน3เดือนนะคะ แล้วคุณจะรู้ แล้วเขาก็จะรู้เหมือนกันว่าขาดคุณแล้วเป็นยังไง เขาจะคิดถึงคุณมากแค่ไหน เพราะที่เขามีที่เขาได้ในทุกสิ่งทุกอย่างณตอนนี้เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่คอยไปเติมเต็ม คุณเป็นคนที่ หาที่มอบหยิบยื่นให้กับเขามาโดยตลอดนะคะสำหรับคนรักชาวลัคนาราศีมีน คุณจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ สถานะที่ไม่ชัดเจนคุยกันไปแบบ ชั่วครั้งชั่วคราวไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนก็จะเป็นแบบนี้ บางทีก็สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง แต่ส่วนมากมันเป็นความรักที่มันคล้ายๆกับว่า มันระยะสั้นนะคะ ไม่ยาวไม่ยืดเยื้อไม่ถึงปีก็มีนะคะ แล้วก็ ปรับเปลี่ยนไปนะคะ ด้วยอารมณ์ของคุณด้วยแหละ บางทีคุณไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำซากที่มันจำเจ บางทีคุยแล้วไม่ถูกโฉลก ไม่ถูกตา แค่เนี้ยคุณก็เลิกละนะคะ ชาวมีนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอดทนในเรื่องของ ความรักได้นานสักเท่าไหร่ เหมือนคุณ บางทีคุณอาจจะเบื่อก็ได้นะคะ อาจจะเบื่อ กับคนเดิมๆ นิสัยเดิมๆ ก็เลยเป็นประเด็นก็เลยเป็นเรื่องทำให้ต้องแบบ เปลี่ยนคนรักอยู่บ่อยๆ ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับในเรื่องของความรัก บางที คนเนี้ยคิดว่าใช่ แต่แล้วเขาก็ทำให้คุณเจ็บ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณช้ำ ประมาณนั้นนะคะ มองคนไม่ออกจริงๆ ในเรื่องของความรักนะคะ เพราะระยะเวลาที่คบกันมันก็ไม่ได้แบบยาวนานมากสักเท่าไหร่พอที่จะรู้นิสัยลึกๆของคนรักของชาวลัคนาราศีมีนก็ได้นะคะ ขอไพ่ช่วยเพิ่มเติมให้และกันว่าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีมีน Eight of Pentacles Five of Wands The Hierophant สิ่งที่คุณไปขอพร สิ่งที่คุณตั้งใจไว้หรือปรารถนาอยากจะพบรักแท้หรือคนที่ใช่หรือคนที่ ไม่ทำให้คุณเสียใจอยากเจอคนจริงใจนะคะ มันต้องเหนื่อย มันท้อนะคะ คุณอาจจะได้เจอ แต่มันต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่ง หรือคุณต้องอดทนสุดๆจริงๆ เพื่อที่จะได้เจอ เพื่อที่จะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์นั้นที่คุณได้ขอร้องไว้ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่า คุณต้องอดทน แล้วคุณต้องสู้ รอจังหวะ รอเวลาที่จะพบเจอก็ได้ เพราะคนที่คุณคบอยู่ในปัจจุบันหรือในอดีตที่ผ่านมาหรือยังไง มันเหมือนกับ ก็ยังได้ แต่มันยังไม่ใช่ แต่ยังไม่ตรงใจ ยังไม่ใช่สเปคนะคะ หรือไพ่แนะนำว่าคุณอาจจะเจอผ่านในเรื่องของการทำงานก็ได้ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่กำลังมุ่งหน้า ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินเพื่อที่อยากแบบจะสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับชาวลัคนาราศีมีนอยู่ก็ได้ ก็เลยยังเก็บตัวอยู่นะคะ เขาอาจจะกำลังทำตัวเองให้มันมั่นคงก่อนนะถึงจะมาเปิดตัวกับคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ มันเหมือนมันมีอุปสรรคเนาะ อุปสรรคอยู่ระหว่างกลางนะคะ ที่คุณต้องทั้งตัวคุณและตัวเขาแหละ ต้องอดทนทั้งสองฝ่ายเพื่อที่จะให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะ บางที บางคนชาวลัคนาราศีมีนอาจจะหันหน้าเข้าวัดฟังธรรมก็ได้ มันเหมือนเป็นการ จำเหมือนเป็นการเข้าวัดเหมือนเป็นการปลีกวิเวกก็ได้เหมือนเป็นการไปแบบ ออกบวชนะคะ เหมือน นั่งสมาธิเหมือนให้จิตใจตัวเองสงบนิ่งนะคะ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดฟุ้งซ่าน ถ้าบางทีคิดมากไปในเรื่องของความรักมันจะทำให้คุณเครียดมากกว่านะ บางทีก็บางคนพื้นฐานดวงของคนที่แบบสละได้ตัดได้ก็ ขออยู่โสดประมาณนั้นนะคะ อยู่แบบโสดก็มีนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ถ้าเจอแต่ ความรักที่มันไม่ดีเนาะเจอกี่ครั้งมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น ขอสละโสดนะ รักตัวเองแล้วก็ อยู่อีก หันหน้าเข้าวัดฟังธรรมประมาณนั้นนะคะ สรุปแล้วก็สู้ๆต่อไปนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ